สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าหนุ่ยก็จะพาไปชมทิวหมากนะคะ กับทุ่งนานะคะ เป็นวิวต้นหมากเรียงรายกันนะคะ แล้วก็มีวิวทุ่งนาด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยป้าหนุ่ยก็จะอยู่ที่บ้านผาเบียดนะคะ อยู่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะคะ เดี๋ยวตอนนี้ป้าหนุ่ยกำลังจะเดินทางนะคะ ว่าตอนนี้คือขณะที่เราเดินทางเนี่ยฝนก็รินตลอดทางเลยนะคะ เราจะไปดูว่าบ้านผาเบียดแล้วก็วิวที่เป็นที่ป้านุ้ยว่านะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะเขามีป้ายบอกเลยนะคะ ถึงแล้วนัชชา ATV อันนี้นะคะจะเป็นถึงแล้วนำเที่ยวผาเบียดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ ชื่อวัดไหมเนี่ยยังเมื่อกี้ก็คือจะเป็นจุดที่เขาบริการ ATV นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเก็บชั่วโมงละเท่าไหร่ ก่อนถึงโรงเรียนบ้านห้วยยางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะไปชมทิวหมากนะคะ บอกว่าอีก 200 เมตรนะคะ จะถึงแล้วนะคะ ก็จะมีทางบอกเลยนะคะ ให้เราเข้าทางนี้ ไปที่ลานจอดชาวนานะคะ ลานจอดชาวนาเป็นวิสาหกิจชุมชนของบ้านผาเบียดนะคะ ในวันที่ฝนรินรินรินตลอดเลยนะคะป้านุ้ยเดินทางมาจากขอนแก่นนะคะ ก็ฝนตกตลอดทางเลย ตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะแล้วก็ยังไม่มีทีท่าจะหยุดตกไม่หนักแต่รินตลอดเลยนะคะ อันนี้เป็นทางที่เรากำลังจะไปกันนะคะ นี่นะไงนะคะเป็นลานจอดของชาวนานะคะ เป็นชุมชนวิสาหกิจที่เขาทำนะคะ อันนี้เป็นบ้านสวนเคียงภูนะคะอันนี้ลานจอดฟรีเอาตรงไหนดี นี่นะคะเรามาถึงแล้วนะคะเขาก็จะมีรถบริการนะคะนี่เราจะนั่งซาเล้งนะคะเขาจะมีซาเล้งด้วย แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยนะคะ ราคาก็120 บาทไปกลับนะคะนี่นะคะป้านุ้ยนั่งรถซาเล้งแล้วนะคะ
รถเพิ่นออกมาบ่ รอจักบาท ไปจังได เดี๋ยว บ่เห็นรถเพิ่นบ่วางได้เตี่ย รถมาเอารถซาเล้งนั่นน่ะ
บ่วางเลย แล้วแต่เขาดอกก็เป็นหยังดอก
เออ
เออ รถมันยัง
เอาหา
ใช่ นั่งได้เยอะดี
เออ คันนี้เขานั่ง อันนี้สามล้อ
อ๋อ นี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาจอดส่งเราตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทิวหมากที่เราบอกนะคะ แล้วก็วิวทุ่งนา
ระวังรถด้วยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ สวยค่ะ คนก็เยอะด้วยนะคะ
อะไรอ่ะ
ค่ะพ่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อมารับเลยเด้อ จ้าจ้า
บอกคนหนุ่มมันมักที่เนี่ยที่มักอยู่ตมมันเนี่ย
ค่ะป้าหนุ่ยก็พาเพื่อนๆนะคะ ไปชมวิวทุ่งนานะคะ แล้วก็ไปดูทิวที่เป็นต้นหมากนะคะ ที่เขาเรียงรายอยู่ล้อมรอบกับต้นข้าวนะคะ แล้วก็มีภูเขาด้านหลังวิวสวยนะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยข้าวกำลังสวยเลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะคะ และป้านุ้ยก็เดินทางกลับแล้วนะคะ เพราะว่าป้านุ้ยจะเดินทางไปต่อนะคะ ก็คลิปที่ป้านุ้ยพามาชม ทิวต้นหมากนะคะ ก็จบเท่านี้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ